คน ตอนนี้ผมกำลังทำอาหารให้กับ ลูกสาวตัวจิ๋ว คุณซอมบี้ เอ้ยไม่ใช่ คุณมิว นี่ นางนอนอยู่ เดี๋ยวผมค่อย นางนอนอยู่ในบ้านนี้ทุกคน ลองดูนะ <laughs> นางตื่นแล้วทุกคน นางได้ยินเสียงผมไง เห็นไหม อะไร อะไรพ่อ บอกอะไรพ่อ อะไรเนี่ย ทำไมตาแป๋วอย่างเงี้ย อะไรเนี่ย อะไร ตื่นหรือยัง หนูตื่นนานแล้วพ่อ ทำไมตาแป๋วอย่างงี้วะ เขาทำอันนี้มาให้กินอ่ะ มิว มันมีแตง เขาเรียกแตงญี่ปุ่นมั้งแตงญี่ปุ่น ซื้อในโลตัส แล้วมีข้าวโพดในเซเว่น คือทุกคนมันจะชอบกินแบบนี้ คือ ถ้าเป็นหั่น เหมือนเราแกะให้นะ มันจะกระจาย มันอย่างนี้ มันกัด มันเหมือนสัตว์อะ มันเหมือนพวกกระรอกอะ เอ๊ะ คิดอะไรอะ มิว มิว หนูคิดอะไรอยู่ ฮะ คิดอะไรอยู่ เดี๋ยวจะมีสมาชิกใหม่มาอยู่นะ เดี๋ยวพ่อจะจัดสรรใหม่ เอ๊ะ เพราะว่าเดี๋ยวพ่อจะซื้อบ้านเป็นกรงให้หนู มิว มิว พ่อจะเล่าอะไรให้ฟังมิว คนคงจะไม่รู้หรอก เพราะว่า FC หนูไม่ค่อยมี FC หนูไม่ค่อยมี พ่อจะนินทาคนก็คงไม่มีใครรู้หรอก มิว มันมีป้าคนหนึ่งอะ ป้าหรือลุงไม่รู้ พ่อไม่ได้สนใจว่าชื่ออะไร เขามาบอกว่าพ่อ มัวแต่ อะไรวะ มัวแต่คุยกับหมาคุยกับลูก อ้าว เขาไม่พอใจพ่องงมากๆเลย เขาบอกว่าทำบุญบ้างหรือเปล่า เอ้า พ่อก็ยิ่งงงไปใหญ่เลยอะ พ่องงไก่ตาแตกเลย ทำไมเขามาถามอย่างนั้นนะ พ่อไม่เข้าใจเลย ทำไมเขามาถามอย่างนั้น เขา คนร้อนรุ่มอะไรไม่รู้อะ งงมากๆเลย แต่คลิปหนูเขาไม่มาดูหรอก เขาไม่รู้หรอก เพราะว่า ดูการเขียนเขาคงไม่ใช่เป็นคนรักสัตว์หรอกเชื่อดิ ดูแล้วก็ เนาะคนเรามันมีหลายรูปแบบลูก บางคนก็จะมองคนอื่นเป็น ไม่ถูกต้องไปหมดอะ มองตัวเองถูกต้องอะ คือทั้งที่ เหตุและผลแต่ละคนนะมีปัจจัยมีรายละเอียดไม่เหมือนกันทุกคนรู้ไหม มันไม่มีใครดีหรือไม่ดีหรอกบนคนบนโลกเนี้ย เราอะ จริงๆเราอย่าแก่แต่อายุเข้าใจปะ แหม มิวเริ่มมองแล้วเอ๊ะว่าหนูหรือเปล่า เราอย่าแก่แต่อายุ ปัญญาเราต้องแก่ด้วยแก่กล้าด้วยวุฒิภาวะเราต้องแก่กล้าด้วย ยิ่งเราเป็นผู้ใหญ่นะ ยิ่งเราจะต้องแบบระมัดระวังมากๆเลยวิจารณ์อะไรใครเราต้องดูตัวเราเองใช่ไหม ยิ่งไปวิจารณ์เด็กว่าโอ้ไม่ได้เลย มิวว่าไหม พ่อไม่ได้บ่นให้หนูนะ ทุกคน มิวมัน <laughs> ทำแบบตาลอกแรกว่าอะไรเรื่องของซอมบี้แล้วมาบ่นให้หนูฟังเลยนะ เอ๊ะ พ่อเนี่ย ยังไม่นอนหนูท้องป่องลองนะ ท้องป่องลอง ตอนนี้ผมนวดให้ คุณมิวอยู่ คุณมิวเขาบอกว่าเขาเมื่อย เขาบอกเขานอนทั้งวันแล้วเขาเมื่อย นี่ใช้พ่ออีกคนแล้วเนี่ย วันนั้นพ่อก็นวดให้กับซอมบี้ นี่ก็ต้องมานวดให้กับคุณมิว พวกเธอเนี่ยเห็นฉันเป็นไรไม่เคยนวดให้พ่อเลยนะ เนี่ยมีแต่พ่อมันนวดให้ เป็นไงมาหนู มิวเขาบอกเขาเมื่อย เขานอนมากไป <laughs> นอนเยอะจัดเลยมิว มิว หนูอาบน้ำไหม อาบน้ำไหมอ่ะเดี๋ยวพ่อพาอาบน้ำ มิวบอกนี่มันเวลาไหนนี่พ่อ ตอนนี้ก็ 2 ทุ่มกว่าแล้วทุกคน ตอนนี้ผมมาปลุก คุณมิวมาทานอาหาร ผมทำอาหารให้เขาไง แล้วเขาก็ให้ผม มานวดให้โอ้ถ้าเกิดเป็น ยายที่วิจารณ์คนนั้นนะมาเห็นผมนวด นี้ให้คุณมิวนะ เขาจะอกแตกปะเนี่ยฮะ เขามันอิจฉาสัตว์อะทุกคนว่าไหม ผมไม่เข้าใจจริงๆอะ สัตว์เขามีความสุขแล้วทำไมต้องอิจฉาด้วยอะ เราไม่ชอบสัตว์ก็ไม่น่าจะดูนะไม่ต้องมาดูได้นะ ก็ไปดูมูลนิธิก็ได้นะผมว่านะคือผมไม่ได้ว่านะครับทุกคนก็คือ ผมอะ ผมอยู่กับสัตว์แล้วผมมีความสุขแล้วผมเป็นอย่างเงี้ยผมก็มีความสุขอะ เพราะผมไม่ใช่เป็นมูลนิธิไงทุกคนจะต้องมาเป็นวิชาการทุกเรื่องทุกระเบียบใช่ไหม แต่ก็ไม่ได้ว่านะ เขาอาจจะเป็นอย่างนั้นนะ น้องมิวเนาะ มิวบอกว่าช่างเขาเถอะพ่อ พ่อนวดให้หนูนานๆหน่อยดิ <laughs> แหมเธอฉันเมื่อยแล้วนะเมื่อยนิ้วแล้วเนี่ยต้องมานั่งนวดให้เธอเนี่ย นวดให้รอบ เป็นยังไงอะ สบายไหม ทุกคน วันนี้นางมิวไม่ให้ผมนวดให้อะ ลูกสาวผมแต่ละคนนี่มันสบายมากนะ ไม่เคยมีใครช่วยมันนวดพ่อเลย เดี๋ยว FC ก็หมั่นไส้แล้วเนี่ย ซอมบี้ว่ามีแต่ FC พี่ มีแต่ FC ซอมบี้ หนูไม่มีเลย ก็หนูตัวเล็กอ่ะก็ยังเป็น FC หนู หนูนอนทั้งวัน โอเคนะพอเมื่อยแล้ว <laughs> ทุกคน วันนี้ผมนวดแล้วมันก็นั่งนอนนิ่ง แต่นี่คืออาหารของมันครับทุกคน ให้นางนอนก่อนทุกคนนะ โอเค ปิดแล้วนะ ปิดประตูแล้วนะ โอเคนะ เขาปิดประตูแล้วนะ